สวัสดีครับผม อยู่กับช่องทองใบเน็ตครับผม คลิปนี้มาแนะนำคลิปไอ้โปรแกรมตัดต่ออีกพี่น้อง แชร์เนาะพี่น้องเนาะ โปรแกรมตัวนี้ครับ โปรแกรมนี้สามารถใช้อยู่ในโทรศัพท์ได้ครับ ผมจะมาบอกลบลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ลบตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาก๊อปภาพให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ไปเลยพี่น้อง กดเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ กดเข้าไปเบิ่งเลยครับ ช้า อยากช้าเลยครับ คอมผมช้าครับ มันสิเด้งมาหน้านี้พี่น้อง แหละ รอสักครู่ครับ ผม มันก็สิมี เขาก็สิมีคำว่าวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ เรากดเข้าไป เราต้องการเป็นวิดีโอเนาะ กดเข้าไปครับ คำว่าใหม่ครับ เพิ่มมาใหม่ เฮ็ดอยู่ในโทรศัพท์ก็ได้ครับ ถ้าครับ ในโทรศัพท์ก็สิเร็วกว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ใช้เวลา มาแล้วครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยเนาะ เราต้องการคลิปเอาไปอัพครับ เราก็มากดเยสครับ เด้งออกมา เข้ามาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้อง ถ่ายแบบโทรศัพท์แบบแนวตั้งเนาะ เราบ่ต้องการครับ เราต้องการให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะพี่น้อง ให้เต็มจอครับ เสียงไก่อยากเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่จุดนี่ครับ ที่ผมว่าจะมาลบลายน้ำอะ สอนวิธีลบลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นลายน้ำครับ ถ้าเราบ่ลบ ถ้าอัพคลิปเข้าไปก็สิมีลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เห็นจุดบ่ครับ กากบาทนี่ครับ เห็นบ่เนาะ โทรศัพท์ผมคือบ่แจ้งเนาะ ผมจะไว้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็สิเด้งมาหน้านี้ครับ คำว่าลบฟรี เอากดเข้าไปเลย สามารถลบฟรีได้ครับ ลบลายน้ำครับพี่น้อง แอปตัวนี้ ใช้ ได้หลายอย่างพี่น้อง ใช้ดีคือกัน ครับ เพราะว่าใช้ดีก็สิมีโฆษณาคั่นเด้อพี่น้อง ปล่อยเขาโฆษณาไปนะครับ เพราะว่าเราลบลายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีโฆษณาคั่นครับ เราก็บ่ต้องกด ข้ามเพิ่นเด้อครับ ปล่อยเขาโฆษณาไปสักครู่ โฆษณาแล้วเราจึงกดอีกเนาะพี่น้อง มีโฆษณาเราก็กด มีโฆษณาแล้วครับ เขาก็สิลบให้เนาะ แต่นี่หายไปแล้วครับ ลายนี่หายไปแล้วครับ ลายน้ำหายเป็นพี่น้องเนาะ เฮาสิมากรอบตัวนี้ครับ สอนสองอย่างครับ ตอนตัดต่อเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมา บอกอีกพี่น้อง นี่สังเกตได้ครับนี่มุมตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะลูกศรผมเนาะ ผมจะมากรอบตัวนี้ครับให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด้อพี่น้อง กดเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ของผมมันบ่เสถียรนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมเอาก็มากดตัวนี้ครับ กดเลื่อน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  เลื่อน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 มั้งเนาะพี่น้องเนาะ นิดนึงแต่ภาพ มันแตกเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ภาพมันแตกครับ กดแชร์ ใส่อีกนิดนึง ต้องการน้ำมาเนี่ยเห็นเต็ม โอเคครับ ภาพจะก็สิเบลอๆแน่ครับ เพราะว่า เฮาถ่ายแนวตั้งครับ กดเจ็ดปุ๊บให้พี่น้อง มาแล้วครับ เต็มจอแล้วครับ มาเปิดเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องใส่ได้พี่น้อง ตัวนี้แลนนี่พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาต้องการว่าทางนี้มันต่ำ เฮาก็ไปเข้าไปหม้องเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดี หมดสู่ๆทุกคนเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม